สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพี่น้องสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยพี่น้องแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินที่กำลังร่วมกันปฏิเสธอำนาจศาลโลกและเวลานี้ก็กำลังยื่นเอกสารแสดงเจตนารมณ์ต่อสถานทูตที่เป็นคณะมนตรีความมั่นคงถาวรห้าชาติคืออเมริกา อังกฤษฝรั่งเศสรัสเซียแล้วก็จีนนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้ไปยื่นณสถานทูตสองแห่ง คือสถานทูตอเมริกาแล้วก็สถานทูตอังกฤษ ในวันพฤหัสบดีก็จะไปที่สถานทูตฝรั่งเศสแล้วก็สถานทูตรัสเซีย ส่วนในวันศุกร์ก็จะไปที่สถานทูตจีนพี่น้องประชาชนที่จะไปร่วมกันแสดงออกในเรื่องการปฏิเสธอำนาจศาลโลกก็สามารถไปร่วมกันได้นะครับหน้าสถานทูตเพื่อจะได้ให้แต่ละท่านได้รับทราบข้อมูลว่าเหตุที่คนไทยต้องปฏิเสธอำนาจศาลโลกคืออะไร เพราะการที่จะให้ผู้ที่มีอำนาจในโลกใช้ศาลเป็นเครื่องมือในการที่จะไปครอบงำประเทศต่างๆโดยไม่ชอบธรรมเป็นสิ่งที่กระทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนที่จะไปร่วมกันก็สามารถไปร่วมได้นะครับ วันนี้จึงต้องมาคุยกันในเรื่องเหล่านี้ว่าการที่รัฐบาลคณะมนตรีความมั่นคงหรือคณะ ที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศ ในการที่จะไปดูแลเส้นเขตแดนทั้งเกี่ยวกับกองทัพและผู้เกี่ยวข้องในอีกหลายส่วน พยายามบอกให้คนไทย ยอมรับและปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลโลก แม้จะต้องเสียดินแดน
อืม
คำถามเวลานี้ก็มีบทความออกมาที่สื่อมวลชนจำนวนมากนะครับ และบทความหนึ่งเป็นบทความที่พี่น้องประชาชนก็น่าจะได้อ่าน เป็นบทความที่ออกมาที่ไทยโพสต์ขออภัยครับโพสต์ทูเดย์ หัวข้อไทยจะยอมเสียดินแดนให้เขมรอีกหรือ โดยคุณสุวิทย์คุณกิติซึ่งวันนี้ได้ออกบทความมา และเป็นบทความที่ตั้งคำถามกับคนไทยทุกคนและรัฐบาลที่เกี่ยวข้อง ว่าจะให้คนไทยยอมรับในสิ่งเหล่านี้ได้จริงๆหรือ โดยเฉพาะคำถามที่บอกว่าตกลงการพยายามจะให้คนไทยยอมรับคำพิพากษาศาลโลกแม้จะต้องเสียดินแดน รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลไทยหรือเปล่า รัฐบาลนี้กำลังเป็นรัฐบาลนอมินีของเขมรหรือเปล่า แล้วก็ถามไปถึงนายกซึ่งเป็นทั้งนายกและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศว่าคุณเป็นคนไทยหรือเปล่าและนี่คือประเด็นที่อาจจะต้องมานั่งคุยกันในวันนี้กับ อดีตอธิบดีกรมการจัดหางานซึ่งปัจจุบันท่านเป็นสภาปฏิรูปพลังงานแห่งชาติ ท่านประสิทธิ์ชัยทองพันธ์สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับ ครับ เรื่องราวออกมาถึงเวลานี้แล้ว สิบเอ็ด พฤศจิกาก็จะมีการตัดสินแล้ว แล้วก็มีกระบวนการพยายามจะออกสื่อหลายๆสื่อแล้วบอกว่าให้เห็นแก่ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา
ครับ
ขอให้ปฏิเสธตามอำนาจศาลโลก และไม่ได้พูดต่อไปโดยชัดเจนว่าถ้าปฏิบัติตามอำนาจศาลโลกต้องเสียดินแดน
ครับ ครับ
จะทำยังไง
ครับ
คนก็เลยอยากรู้ที่ไปที่มาว่าตกลงแล้วมันเกิดเรื่องเหล่านี้ได้ยังไงครับ
อืม ครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า เรื่องศาลโลกนี่นะฮะ
ครับ
ศาลโลกพิพากษาให้เราเสียดินแดนเขาเสียเสียตัวปราสาทพระวิหารไป
ซากปราสาทพระวิหารครับ
จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นายกรัฐมนตรีสมัยนั้นเลยประกาศลาออกจากศาลโลก
ครับ
ภาคีศาลโลกเราไม่เป็นอีกแล้ว
ครับ
ผมก็ยังสงสัยว่าไอ้รัฐบาลสองสามชุดผ่านมาเนี่ย มันบ้าหรือไงอ่ะ อยู่เฉยไปแถลงในศาลโลกคู่เขาเฉยเลยทั้งๆที่ไม่ได้เป็นภาคีไปเป็นจำเลยให้เขาแล้วนะ นะมันไม่ได้เป็นตำรวจเลย ใช่ไหมครับ เสียหายมากครับเรื่องชาตินี่นะแผ่นดินและอธิปไตยนี่เหนือสิ่งใด ประชาธิปไตยยังรองลงไปนะครับ เศรษฐกิจยังรองลงไปครับ เพราะนั้นทั่วโลกเขายืนอยู่บนหลักแห่งอธิปไตยแห่งดินแดนทั้งนั้นครับ ไม่มีใครโง่แบบนี้แหละครับ เอาละครับที่นี่เมื่อท่านได้เลิกถามว่า มีความเป็นมาอย่างไงประเทศไทยเนี่ย กับไอ้คำเขมรนี่นะฮะมันเป็นมาไง ก่อนอื่นผมขอ background นิดนึงครับว่า ประเทศไทยเสียดินแดนก่อนจะมา พิพาทกับเขมรปี สองพันห้าร้อยสอง นี่นะ เราเสียดินแดนมา สิบสาม ครั้งนะครับ
ครับ
สิบสาม ครั้ง เนื้อที่เกือบเท่าประเทศไทยปัจจุบัน นะ ผมก็ย่อมานะครับว่า แต่ส่วนใหญ่แล้วเราเสียให้มหาอำนาจนะครับอังกฤษฝรั่งเศส สิบสอง ครั้งจีนหนึ่งครั้ง
นัก นักล่าเมืองขึ้นครับ
นักล่าเมืองขึ้นอันนั้นเรายอมยอม
ครับ
ผู้ปกครองเรายอมพระประมุขเรา
ครับ
เห็นใจเพราะว่ามันเหนือเราจริงๆมันมาบีบเรา
ครับไม่งั้นมันยิงครับ
ครับ เอาละครับทีนี้เสียสิบสามครั้งน่ะ เป็นเรื่องของมหาอำนาจเหนือเรา นะครับสิบสามครั้งมีอะไรบ้างผมจะไล่ทางทิศตะวันออกให้ฟังเลยนะครับ ทิศตะวันออกฝรั่งเศสยึดไปสามครั้ง คือเมืองบันไทมาศ สิบสองจุไทย เมืองไลเมืองค้อเมืองชัยบุรีจำปาสักมโนไพร ยึดไปให้เขมร ก็คือพระตะบองเสียมราชศรีสุพลเกาะกง นะครับ ทิศตะวันตกทีนี้ ทิศตะวันตกมันเป็นอังกฤษนะฮะ อังกฤษยึดไปให้พม่า คือเมืองมริดทวายตะนาวศรีเชียงตุงแสนหวี เมืองพง สารวินครับ ทิศเหนือ จีนยึดสิบสองปันนา
ครับ
คนไม่เคยรู้ว่าสิบสองปันนาเป็นของไทย
ครับ
จีนยึดไปนี่ยังไม่ถึงร้อยปีเลยนี่ครับ เพราะนั้นท่านไปสิบสองปันนาเขาพูดไทยกับท่านนั่น
อืม
นะครับ สิบสองปันนานี่จีนยึดไปนะครับ ทิศใต้อังกฤษเนี่ยมันยึดไปให้ ให้มาลายูสมัยนู้นสมัยนี้เรียกว่ามาเลเซียนะครับ ก็ได้แก่เกาะหมาก รัฐเปรักรัฐกรันตันรัฐตังกนูปริตและไซบุรีนะครับ เรียกว่ามันใหญ่โตมโหฬารจริงๆที่เราเสียไปเนี่ย เอาละครับทีนี้ ก่อนที่จะเข้าเรื่องเนี่ยเพื่อให้ท่านได้รู้ background มันว่า มันทำไมถึงมาเป็นในทุกวันนี้นะครับ เริ่มที่พศสองสี่สี่สองนี่นะฮะ พระเจ้าพระบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ สมัยโน้นท่าน เป็นเจ้าเมืองอุบล นะครับ ท่านก็ ไปตามชายแดนก็ไปเจอ เขาพระวิหาร
ครับ
นะฮะ เจอเขาพระวิหารรกร้างว่างเปล่า มีสิงสารสัตว์เยอะแยะเลย นะครับ ท่านก็บันทึกในรายงานไว้ ว่าค้นพบปราสาทพระวิหาร นะครับปีสองสี่สี่เจ็ด สยามฝรั่งเศสสองสี่สี่เจ็ดนะครับ สยามกับฝรั่งเศสทำอนุสัญญากำหนดเขตแดนระหว่างสยามอินโดจีน รวมพื้นที่ปราสาทพระวิหารที่ตั้งอยู่นั่นแหละด้วย ปีสี่เจ็ดนะครับ และในปีสี่เจ็ดล่ะฝรั่งเศสก็ชวนไทยเนี่ย เรามาปักปันเขตแดนกันเถอะ เราไม่ได้ปักปันเขตแดนกันเลยนะ ก็ตั้งกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง เรียกว่าชุด ปักปันผสมสยามฝรั่งเศสนะครับปักปันผสมนะฮะ ชุดปักปันผสมนี่แหละครับที่มันเกิดเรื่องนะฮะ
<chuckles> ครับ
ปีสองสี่ห้าหนึ่งฝรั่งเศสจัดทำแผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อสองแสนนี่แหละครับนี่แหละครับตัวต้นเหตุ ฝรั่งเศสจัดทำแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสน จำนวนสิบเอ็ดระวาง จัดส่งให้ประเทศไทย แต่ไทยไม่ได้รับรองแผนที่นั้น เพราะกรรมาธิการปักปันผสมไม่รับรอง นะพศสองสี่เจ็ดสามก่อนยึดอำนาจเปลี่ยนแปลงการปกครองสองปีนะ การเสด็จเยือนปราสาทพระวิหารของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ โดยมีข้าหลวงฝรั่งเศสให้การต้อนรับเห็นไหมครับมันฉลาดไหมฮะ
ครับ
มันไปถึงก่อนเลย
<chuckles>
นะแปลว่าไปบ้านมันถูกไหมครับ เอาละครับนี่ก็ ปีมามาหกตุลามันเข้าปัจจุบันแล้วนะเข้าปัจจุบันแล้ว
ครับ
เรื่องปราสาทหินนะโอ้ปราสาทพนมปราสาทเอ่อ ปราสาท อะไรเขาเรียกอะไรปราสาทอะไร ปราสาทพระวิหารนะครับ หกตุลาสองพันห้าร้อยสอง
ครับ
นะฮะ กัมพูชายื่นฟ้องศาลโลก เรื่อง ปราสาทพระวิหาร สิบห้ามิถุนาสองห้าศูนย์ห้า ศาลโลกมีคำพิพากษาให้เขมรชนะ ปราสาทพระวิหารตกเป็นของกัมพูชา
ครับ
นะครับ รายละเอียดครับนิดหน่อยไม่ใช่ละเอียดมากอะละเอียดพอเข้าใจ
ครับ
นะครับ เขมรฟ้องศาลโลกเพื่อเอาปราสาทพระวิหารด้วยกลโกงครับ
อืม
ด้วยกลโกงนะ
ครับ
โกงยังไงครับ เมื่อวันที่หกตุลาสองพันห้าร้อยสอง พระบาทสมเด็จพระนโรดมสุรามฤตชื่อสุรานะสุรามฤต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา ได้ยื่นฟ้องศาลโลกโดยยึดเอาแผนที่ ที่ทำโดยฝรั่งเศสเมื่อพศสองสี่สี่เจ็ด สองสี่ห้าศูนย์
ครับ
นะครับ มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนเป็นหลักฐาน ไอ้ที่ผมบอกว่า ฝรั่งเศสทำฝ่ายเดียว
ครับ
นะ
สิบเอ็ด ระวางครับ
สิบเอ็ดระหว่าง ไทยไม่รับรอง นะเพราะไทยนี่ใช้หนึ่งต่อหกหมื่น
ครับ
หนึ่งต่อห้าหมื่นขออภัยครับ
ครับ
ฝรั่งเศสก็ทำหนึ่งต่อสองแสน ไทยก็บอกเอ๊ะ มันมันไม่แน่ใจว่ามันจะกินที่เราเปล่านะ หรือมันจะกินเอาที่ของมันมาให้เราไม่มีโอกาสเลยมันต้องกินที่เราแน่นะครับ
ครับ
เอาละครับทีนี้ก็ คณะกรรมการปักปันเขตแดนฝรั่งเศสสยามชุดที่หนึ่ง ซึ่งตั้งขึ้นตามอนุสัญอนุสัญญาปักปันเขตแดน ทำแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเนี่ย ส่งมาให้ฝ่ายไทยรับรอง คณะกรรมาธิการปักปันผสมไม่รับรอง เพราะเราจะเสียดินแดน
ครับ
นะนั่นแหละครับตามแผนที่ท่านเห็นไหมครับ ไทยจะเสียดินแดน ฝ่ายไทยเห็นว่า ไทยนี่ยึดถือเอาแผนที่ มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นมานานแล้ว ตั้งแต่มหาอำนาจยังไม่มาลุกลานเราเราก็มีแล้ว เรามีความเจริญทางด้านอย่างนี้นะครับ ทีนี้ พันเอกแบเบนัทนี่นะฮะเขาชื่อแบนัท ก็มีชุดของทหารเขมรนี่ติดตามไป ไปทำแผนที่โน่นน่ะจากอุบลลงมาถึง หลักเขต
อ่าวไทยเจ็ดสิบสาม
ตรงเกาะกูดเนี่ยนะฮะ
อ่าเจ็ดสิบสามครับ
ตรงเกาะกูดเนี่ยนะครับ ก็มาปักปัน ปัก เสา หลักเขตเจ็ดสิบสามเนี่ย
ครับ
ทางสุดท้ายนะครับ ฝ่ายไทยยึดถือไอ้หนึ่งต่อห้าหมื่นแต่เขายึดถือเอาหนึ่งต่อสองแสนจำไม่ดีนะพี่น้อง หนึ่งต่อสองแสนนะ ตรงนี้แหละที่เราแพ้กันตรงนี้แหละครับ อีกประการหนึ่งฝ่ายไทยยึดถือเอาแนวสันปันน้ำ สันปันน้ำเนี่ยก็คือนั่นแหลมแหลมภูเขาน่ะ
<laughs> นั่นชัดเจน
ภูเขามันแหลมแหลมเนี่ยฝนตกลงมาไหลไปทางนี้ไหลไปทางนี้ใช่ไหม
ครับ
ตรงกลางเนี่ยเขาเลยเรียกมันปันน้ำมันปันน้ำมันมีตั้งแต่เนี่ยเกือบถึงทะเล ลงไปถึงวนนะครับ มันมีสันปันน้ำตรงนั้นนะครับ สันปันน้ำนี่ไม่ใช่เราเราคิดเอาคนเดียวนะ ทางฝรั่งเศสบอกว่า เมื่อปีสองสี่สี่เจ็ดในอนุสัญญานั่นนะครับ ฝรั่งเศสบอกว่า ให้ยึดเอาแนวสันปันน้ำนี่แหละ เพราะทั่วโลกเนี่ย ถ้าไม่มีภูเขาไม่มีสันปันน้ำมันก็ต้องมีแม่น้ำ
ครับ
เขาก็ต้องยึดแนวร่องน้ำลึกของแม่น้ำใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างแม่น้ำโขงลาวกับไทยไทยกับลาวเนี่ย นะครับ เอาละครับก็ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ เอาละทีนี้ อีกประการหนึ่ง สันปันน้ำนี่นะครับมันมีอยู่ ตามชายแดนของประเทศไทยนะคมๆเลยครับตลอดแนวเลยนะครับ ต่อมาวันที่สิบห้ามิถุนา ไม่ใช่แล้วครับ ต่อมาปีสองพันห้าร้อยสอง ท่านสุรามฤตเนี่ยนะนโรดมสุรามฤต ก็ยื่นฟ้องศาลโลก ว่าปราสาทพระวิหารนี่เป็นของเขมร
อืม
ศาลโลกก็ถามว่าทำไมว่าเป็นของเขมร
ครับ
เพราะเอาแผนที่หนึ่งต่อสองแสนของฝรั่งเศสเป็นหลัก ไทยก็บอกไม่ได้ เพราะว่าเรายึดถือสันปันน้ำ
ครับ
ถ้าเอาสันปันน้ำเป็นหลัก ปราสาทเนี่ยจะอยู่ฝ่ายไทย แล้วอยู่เฉยคุณไปเขียนแผนที่เอาเองจะได้ไงอ่ะ
อืม
นะครับ ในที่สุดศาลโลกว่าไงครับวันที่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยห้า ศาลโลกตัดสินให้พระวิหารเป็นของเขมรนั่นเห็นไหมครับ เขามันมหาอำนาจอ่ะ เขมรเนี่ยมาลูกน้องเขาอ่ะลูกน้องฝรั่งเศสเมืองขึ้นเขาใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ ไอเราไม่มีลูกพี่ เราไม่มีลูกพี่เขามีลูกพี่เป็นมหาอำนาจ ลูกพี่เขา บังคับ ศาลโลกได้เนี่ย เพราะว่า มหาอำนาจเนี่ย อังกฤษฝรั่งเศส จีนอเมริกา รัสเซีย เขาถือว่าเป็นพันธมิตรชนะในสงครามโลกนะ